รอยเท้าใครเอ่ย เอ๊ะ จะเป็นรอยเท้าใครกันนะ รอยเท้าใครเอ่ย สี่กีบกุบกับ ยืนหลับครับผม ส่งเสียงดังว่า ฮี่ฮี่ฮี่ ฮี่ฮี่ฮี่ เอ๊ะ เด็กๆว่ารอยเท้าใครคะ แทนแทนแทน horse ม้า รอยเท้าใครเอ่ย วิ่งเล่นซุกซน ซื่อสัตย์เพื่อนคน ส่งเสียงดังว่า ห้องห้องห้อง ห้องห้องห้อง เอ๊ะ เด็กๆ รอยเท้าใครกันคะ แทนแทนแทน dog สุนัข รอยเท้าใครเอ่ย กระเป๋าหน้าท้อง มีน้องซ่อนอยู่ ส่งเสียงดังว่า กลุกกลุกกลุก กลุกกลุกกลุก เอ๊ะ รอยเท้าใครกันคะเด็กๆ แทนแทนแทน kangaroo จิงโจ้ รอยเท้าใครเอ่ย ซ่อนอยู่ในรู จิตริดมีหู ส่งเสียงดังว่า จิตจิตจิต จิตจิตจิต เอ๊ะ เด็กๆว่ารอยเท้าใครกันคะ แทนแทนแทน mouse หนู รอยเท้าใครเอ่ย เล่นน้ำดำว่าย เดินสายก้นบิด ส่งเสียงดังว่า กาบกาบกาบ กาบกาบกาบ เอ๊ะ เด็กๆว่ารอยเท้าใครกันคะ แทนแทนแทน duck เป็ด รอยเท้าใครเอ่ย พ่อฟูมแม่ฟัก ทุกคนต่างรัก ส่งเสียงดังว่า พ่อพ่อพ่อ แม่แม่แม่ เอ๊ะ เด็กๆว่ารอยเท้าใครกันคะ แทนแทนแทน girl เด็กผู้หญิง boy เด็กผู้ชาย ซึ่งเด็กทั้งสองคนนี้ รักพ่อกับแม่ที่สุดเลย รอยเท้าใครเอ่ย คำนิยม ชีวันวิสาสะ เรื่องและภาพ โอตะ อึมเมะ